สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อือหือวันนี้พ่อโอเว่นนะฮะอยู่กับลุงโอเว่น
ครับ
<laughs> สองคน
เป็นการเปิดตัวไมเคิลโอเว่น
ฮะ
พร้อมกับเพลงอะไรนะ
อกหัก
พักบ้านนี้
จากปากป้ายแฟนนั่นมันที่กรอตอ่า
เหรอ โอ
อันนี้ข้อง Body Slam นะฮะอกหักชีวิตแค่โดนทำร้ายคือทั้งสองฝั่ง
อืม
ทั้งแฟนลิเวอร์พูลแล้วก็แฟนแมนยู
อืมแต่สรุปแล้วคือมาได้ที่พักใจที่ใหม่
อืม ใช่นะครับ
โอแทฟฟอร์ด
อ่านะครับจากตำบลแอนฟิลด์ครับย้ายมาที่อำเภอโอลด์แทฟฟอร์ด
นะ ครับผม แล้วจะรุ่งไหม
ก็เรียบร้อย
เอา
<laughs> ให้พอร์ตไปก่อนเลย
คือเข้ามาถึงเนี่ยเขาไอ้นี่เลยอ่ะ
อืม อะไรครับ
รุ่นแย้มเลย
ฝาโรงเหรอ
สารโรงรอ
ครับผมวันนี้ Sport Village ครับกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งในวันพุธ
ครับ
นะครับแล้วก็รับชมได้ทางดาวเทียม เค ที ที วี นะครับไทยทีวีในกรุงเทพและปรินะฮะ
อืม ครับ
รวมไปถึง ดูย้อนหลังได้ด้วย
โนโอ
โอ้โห้
ตกใจนึกนึกว่าดูไบ
เสีย จะไปทำไม
ไปให้เขาดูไง
คุ้นๆหน่อยนะฮะนี่นะครับดูย้อนหลังได้ทาง
ครับ ที่ไหน
ดับเบิลยู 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 ดอท sportvillage ดอท ที วี นะครับแล้วใน
อืม
วันทุกวันพฤหัสนะฮะจะมีคอลัมน์จากลีมิงเมืองไทย
ครับ โอ้โห
ผู้ชายหน้าตาดี
ครับ
นะฮะเขียนไว้นะครับจะประเดิมเรื่องแรกนะครับในช่วงวันพรุ่งนี้ด้วยเรื่องของน้องนก
อื
คิวทอง
มน้องนกฮะน้องนกนี่ก็ต้องเป็นนักเทนนิสไม่ใช่เป็นนักลูกของนักสนุกเกอร์นะฮะ
ฮะ อ่า ครับผมนะฮะก็น้องนกวันนี้กลับมาแล้วคนรับตึมเลย
ครับ อืม
คนมาเยอะน้องนกงงเลยอ่ะ
เนาะ พ่อน้องนกนี่ยังเข้าไปถึงเลยอะ
โอ้พ่อน้องนกนี่อยู่ไหนนะ โดนไล่ไป
ฮะ
น่าอยู่ไกลเลย
โอ้พ่อน้องนกบอก เขายามถามเลยจะไปไหน
อ่า
จะมาลารับลูก ไปเลย
อ่า
พ่อน้องนกเหรอหน้าอย่างนี้เหรอไป
นะ ไม่ใช่
ยามล็อกคอเลยอ่ะโอ้ดิ้นใหญ่เลย
โอ้ โอ้ ครับ
นะ
พ่อนกยังโดนอีกแล้ว เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ
ครับ
เอ่อวันนี้กะทิอร่อยดีเป็นไงบ้าง
กะทิอร่อยดีโอ้โหวันนี้เนี่ยไปเดินสำรวจตลาด
อ่า น่า ตลาดเลยเลย <laughs> รอเรือดีเหลือเกินเออ
ไปสำรวจเลยเขาบอกถ้าเดี๋ยวนี้เนี่ยขายดี
อ่า ครับ
กะทิอร่อยดี
อืม
ดีกว่าชาวแกะอีก
อุ้ย อย่าไปพลาดพิงสิเนี่ยนะฮะคั้นคุณภาพจากมะพร้าวคั้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ นี่เห็นไหมปรับปรุงเกาะกล้องหน่อยนะใช้จนบู้แล้วนะ
อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก
สีลอกมาละ
ไม่ผมไม่หาซื้อมาใหม่ปรากฏว่ามันหมด
โอ้ ไม่มีขาดตลาดใช่ใช่ถูกต้องมาก
คนซื้อเยอะใช่ครับนะฮะ คือตอนนี้เนี่ยมีทุเรียนนะฮะก็เอาทุเรียนเนี่ยไปทำกับข้าวเหนียวนะ
อืม อืม เพื่อ
แล้วก็ราดกะทิอร่อยดี
ให้น้องนกสิน้องนกก็อยากทาน
นะไอ้นั่นก็ยุ่งเหลือเกินมาถึงอยากกินนู่นกินนี่
เอา เขาเป็นหนูน้อยมหัศจรรย์แล้ว
อ๋ออะไรครับ
เออ
กับลูกช่วงๆเนี่ยไหนเนียนกว่ากัน
ตอนนี้เนี่ยแรงแซงลูกช่วงๆแล้ว
แล้ว
เออ
แล้วพังกำไรเป็นไงบ้าง
ผ่านกำไรตอนนี้สงสัยนะ
เออ
งวงหักยังไม่ได้ดูเลยฮะ
อ้าวเรียบร้อยนะครับวันนี้รายการเราสนับสนุนเหมือนเดิมนะครับโดยกะทิอร่อยดี
นะ ครับ อร่อยดี
ครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยนะครับแล้วก็คุณภาพคนคุณภาพสังคม บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นนี่ไม่เกี่ยว
เอาเดี๋ยวไปกินเอามาตาหน้า
เออ
เปิดแล้วนะ
นะเอาเลยอ่ะโอ้มีดมก่อนเนี่ยเหรอ อือหือเนาะขอ ขออีกทีดิเดี๋ยวกล้องจับไม่ทัน
โอ้
ไหนไหนขออีกทีขออีกที
นะ เหมือนเกินเดี๋ยวก็เบื่อ
ไม่ใช่ยาดม
แล้วโอ้นี่มันไม่ยาดมแล้วฮะ
โอ้ ไอ้ชื่ออะไร ลิ้นดีเหลือเกิน
มีมาจิ้มฟันไหม
ธนิตสีลิ้นดีไม่มี
กินปุ๊บเนี่ยติดฟันเลยอยากแคะฟัน
เนาะ ไม่มีน้ำก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะอ่ะนะฮะช่วงแรกของเราวันนี้เราไปดูเรื่องราวมีหลายอย่างมีทั้งเรื่องของคนอยู่คนเป็นคนตายคนรวย
เอา เหรอ
และคนที่ประสบความสำเร็จ
มีกุมารทองไหม
กุมารทองมาอีกแล้วเหรอ
ไม่มีนะ
เมื่อคืนนะคุณวิทยวัฒน์เหรอ
เออ
อืมเป็นไง
ผมอยากอยากอยาก
เลี้ยงเหรอ
อยากลองดูบ้าง
อ๋อ
เพราะว่าถ้าภาวนาแล้วได้จริงเนี่ยผม เอาไหมคุณดีเรามารายการเราสักหน่อย
เออระดับไฟแล้วเล่านะ
เผื่อรายการเรตติ้งแล้ว
เออ
ไม่ใช่เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วมาช่วยรายการเรา
นะ อ๋อก็ดีก็ดี
เอาไหม
ลองดู
เผื่อโฆษณาเข้าในห้าตัว
เออดีเลยนะฮะเอาไปดูช่วงแรกดีกว่าครับกับช่วงของ Sport Report ครับ
สนับสนุนโดย
กะทิอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไทยทั่วโลก
คุณหมึกแดงนี่เป็นอะไรนะฮะ
คุณหมึกแดงอ่ะ
อืม
ก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับอร่อยดีสิ
ใช่ ก็ใช่ไงแล้วพี่จะยิ้มทำไม
ทำไม ถามทำไม
เออแล้วผมไปถามทำไมผมงงงอยู่นะฮะพี่เบิร์ดเป็นไงบ้างพี่เบิร์ด
ครับ พี่เบิร์ดนะฮะ กำลังจะแสดงคอนเสิร์ต
นะครับเมื่อคืนนี้สรุปแล้วนะฮะ
ครับ
พูดถึงพี่เบิร์ดแล้วนึกถึงไมเคิลแจ็คสัน นะครับเพราะว่าคนรุ่นราวคราวเดียวกัน
ขอเตือน
อะไรอ๋อท่าเหรอ
ถ้าไมเคิลแจ็คสัน
มีเหรอไหนนะขอดูหน่อยสิ
มันต้องใส่รองเท้าอ่ะวันนี้ไม่ได้ใส่รองเท้ามาดูดิฮะ
อ๋อ ท่าอะไร
ไปเล่นบอลมา
เอาลงโอ้
ติดนัก ไปเตะบอลมาไม่ใช่เตะบอลมาแล้วใส่รองเท้าเนี่ย
เล็บครบเล็บครบอื ม อ่า อ๋อมันเกิดอาการเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตใช่
สี แล้วยิงประตูเยอะเลย
อ๋อช่วงหลัง
พลิกยิง
คนอะไรเตะบอลต้องแว่นแตกเลย
ที่ใช้แว่นใหม่
อ๋อแว่นเก่า
อันนี้แว่นเก่าเรื่องสำรอง
แว่นเก่า แว่นใหม่ไปตัดนะฮะตามยถาไงคนไม่ค่อยมีตังค์นะตัดไปอันเนสหมื่นสาม
ครับ อืม เพื่อที่ไม่ถึงเกินไป อ่ะ
อืม
ก็ประมาณหมื่นสองเอง
อ๋อ ไม่ได้หนีหรอก เรื่องแรกเลยเรื่องคนตายก่อนไหนๆพูดถึงไมเคิลแจ็คสันแล้ว
อะไร เริ่มคนตายเลยแหละฮะ
เมื่อคืนนี้สรุปแล้วนะผีไมเคิลนะไม่ใช่
เอ้าแล้วเป็นผีใครฮะผีพุ่มพวง
เอาเดี๋ยวเจอต้องเฟซ <laughs> แกเดินเลยนะ
ใครครับ
เออเขาบอกว่าเป็นผีของแจ็คโก้เข้าไปอยู่ในในบ้านในเนเวอร์แลนด์
ผีของชักโครก
แจ็คโก้คือแจ็คสันผีชักโครกมาไม่เหม็นกันทั้งบ้านเลยครับปรากฏว่าเป็นทีมงานของ
อ่า แล้ว
ซี เอ็น เอ็น
เอาไปทำอะไรครับ
แกไปเต้น moonwalk ไง
แล้วแล้วเป็นเงาได้ไง
เออ ก็นั่นน่ะดิแต่บอกเป็นทีมงานทำขึ้นมา
อืม โอ
อืมก็เลยไม่ตื่นเต้นแต่อันนี้ตายจริงครับก็คือสตีฟแม็กแนร์นะครับยอด
้ โอ้
quarterback รองแชมป์ซูเปอร์โบว์ที่เจ็บปวดที่สุดในโลกตอนนี้เสียชีวิตแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
คนกลางนั่นแหละครับก็คือนี่ภาพตั้งแต่เยาว์วัยเลยนะ
อืม
เรามีมาให้ดูครับนี่เป็น quarterback ผิวสีที่เกือบจะได้แชมป์ซูเปอร์โบว์นะฮะแพ้หลาเดียว แพ้หลาเดียวจริงครับในในนัดชิงช้นะเลิศ
ฮะ โอ เขามีแต่หลาเลี้ยว
อ่า
ไอ้นี่หลาเดียว
ครับปีสองพันนะครับนำเทนเนสซีไททันซึ่งเป็นคือต้องบอกว่าหมูประจำกลุ่มอะ
ครับ
นะครับขึ้นมาแล้วก็เป็นแชมป์ เป็นแชมป์ของสายนะฮะ เอ เอฟ ซี แล้วก็เข้ามาชิงแต่แพ้เซนต์หลุยส์แรมนะครับโดยที่เขาพาทีมบุกไปถึง
อืม
ระยะสุดท้ายแล้วเขาขว้างไปขว้างไปปรากฏว่าเควินไดสันเนี่ยโดนรวบตรงเส้นหลาเดียวไม่อย่างนั้นพวกเขาจะตีเสมอแล้วก็เตะ
ครับ ครับ โอ้โหเป็นแชมป์เลย